บัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 คำที่ 41-60 กลุ้มกลิ่ม กรการ กลอุบาย กลัวให้ถูกท่า กล้าให้ถูกที่ ดีให้ถูกทาง กล่าวหา ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยสลาก กวัดแกว่ง กษัตริย์ กอปอน กะโหลก กระพริบ กะหล่ำดาว กะหล่ำปม กัมปนาท กัน กัลปา กัลยา ก้านธูป การเวก